สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่น chiron ให้ดูนะครับทุกคนว่ารถคันนี้เนี่ยมันดีขนาดไหนนะบอกเลยว่าผมอวยรถคันนี้มากๆนะครับตั้งแต่ได้มาเล่นเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีคันไหนที่เล่นสนุกได้เท่าคันนี้อีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งใครที่แบบกำลังมีปัญหากับการเล่นอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าอาจจะเป็นที่การจูนหรือว่าเป็นที่อะไรหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันนะว่าผมเล่นอะไรยังไงนะครับทุกคนเติมเกม Racing Master ถูกกว่าเดิมได้เลยที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกมครั้งแรกรับโบนัสทันทีสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กแถมเพิ่มแถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีที่ Richman Shop โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การสุ่มกันก่อนนะครับว่าผมได้รถคันนี้มาตั้งแต่กี่โลนะครับเผื่อว่าใครอยากทราบนะครับก็คือ Bugatti คันนี้ผมโดนการันตีนะสองร้อยสี่สิบโลนะครับนอกจากเพชรผมจะไม่พอแล้วผมยังต้องเติมเพิ่มอีกนะแล้วก็เอาตั๋วสองร้อยสี่สิบใบเนี่ยไปแลกมานะครับผมถึงได้รถคันนี้มาเนาะรอบที่แล้วเนี่ยก็โดนการันตีไปเหมือนกันนะกับ เอส เอฟ เก้าสิบ นะครับทุกคนแล้วยังมาโดน Bugatti อีกคือแบบไม่รู้จะดวงซวยไปถึงไหนนะรถคันหน้าที่จะเข้ามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะโดนอีกหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้คือแบบอยากบ่นเฉยๆนะเพราะว่าไม่เคยจะดวงดีได้ก่อนการันตีเหมือนกับคนอื่นๆเลยนะเห็นคนเขาแบบโอ้โหสุ่มไม่กี่โลกิโลเนี่ยก็คือได้ Bugatti มาขับกันแล้วนะครับอันนี้ก็แบบบ่นให้ฟังนิดนึงเนาะโอเคทีนี้มาดูสูตรที่ผมจูนกันบ้างเนาะก็คือผมจะจูนเป็น สาม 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 สอง นะครับทุกคนอันนี้เป็นสูตรจูนที่ผมจูนตาม top serv ของเอ่อคนที่เขาเคยเล่นในไต้หวันมาก่อนนะครับผมผมคิดว่าสูตรเนี้ยมันดีที่สุดแล้วจากที่ผมลองเล่นดูแล้วนะเพราะว่าเอ่อที่หลายๆคนบ่นนะที่แบบเอ้ยมันเลี้ยวยากจังนะครับเออมันแรงก็จริงแต่มันเลี้ยวยากอะไรแบบเนี้ยคือตอนแรกที่ผมลองไปขับเนาะแบบโหมดทดลองขับอ่ะเออในกาชานะผมก็รู้สึกว่ามันเลี้ยวยากเหมือนกันนะทุกคนคือผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆมันเลี้ยวยากจริงนะแต่ว่าพอได้รถมาแล้วแล้วลองมาปรับจูนเองดูเนี่ยผมคิดว่าสูตรเนี้ยคือแบบมันเลี้ยวง่ายเนาะมันไม่ได้ยากเหมือนตอนแรกที่เข้าไปทดลองขับดูนะครับทุกคนแถมเลี้ยวดีอีกต่างหากนะผมก็เลยแบบไม่มั่นใจว่าเออมันเป็นที่สูตรจูนด้วยหรือเปล่าหรือมันเป็นที่อะไรเนาะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือผมอัพเต็มเอ่อยี่สิบห้าด้วยอ่ะการอัพเครื่องยนต์อัพยางอะไรพวกนี้ให้มันเต็มยี่สิบห้ามันก็มีผลทำให้การเลี้ยวหรือว่าการ drift อะไรต่างๆเนี่ยมันดีมากขึ้นด้วยเนาะฉะนั้นนะครับคนที่เจอปัญหานะว่าเออทำไมมันเลี้ยวยากจังหักเลี้ยวแล้วแบบไม่ค่อยไปอะไรแบบนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆลองอัพให้มันเต็มยี่สิบห้าดูก่อนนะครับผมแล้วก็ลองจูนดูก่อนเนาะซึ่งสูตรจูนเนี่ยมันก็มีหลายสูตรเนาะอันนี้อยู่ที่คนถนัดเลยบางคนอาจจะเล่นเป็นหนึ่ง สาม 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 สองก็ได้เนาะหรือตัวถังเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นถังหนึ่งก็ได้นะอันนี้มันแล้วแต่คนเนาะคือแบบมันเล่นได้หลายสูตรนะครับผมเพียงแต่ว่าไอ้ที่ผมเล่นแล้วแบบผมชอบมากที่สุดเนาะแล้วก็เล่นมาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยก็คือเล่นเป็นสาม สาม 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 สองนั่นเองและทีนี้ในส่วนของคันเร่งเนี่ยผมจะเป็นสายคันเร่งอัตโนมัตินะครับเนื่องจากผมเล่นใน พี ซี เนาะการที่แบบต้องกดคันเร่งเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันปวดนิ้วนะเล่นนานๆเนี่ยยังไงก็ปวดนิ้วแน่นอนนะทุกคนผมก็เลยเลือกที่จะฝึกแบบคันเร่งอัตโนมัติมาตั้งแต่ต้นเลยจนถึงตอนนี้นะครับคนที่เล่นขับเองเนี่ยก็น่าจะดีกว่านั่นแหละนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะมันอยู่ที่ ความชอบของแต่ละคนด้วยเนาะแล้วก็เอาจริงๆแล้วมันเล่นได้หมดนะจะคันเร่งเองนะครับหรืออัตโนมัติเนี่ยมันจะเล่นคนละสูตรกันเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบเออรู้สูตรนะรู้จังหวะเข้าโค้งนู่นนี่นั่นมันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะอันนี้อยู่ที่ความชอบเลยเออเดี๋ยวก็ผมไม่เคยเปิดตัวช่วยในการเล่นนะคนที่แบบมาเล่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้นะว่าเกมนี้เนี่ยถ้าแต้มรถมันยังไม่ถึง พันห้าร้อย เนาะมันจะมีตัวช่วยให้สามารถเปิดได้นะครับมันก็จะทำให้แบบขับง่ายขึ้นเวลาจะเข้าโค้งอะไรแบบนี้เราจะไม่ค่อยชนเท่าไหร่แต่ว่าผมไม่เคยเปิดตัวช่วยเลยนะครับตั้งแต่ day one ที่เล่นเนาะดังนั้นที่ผมเล่นเนี่ยจะไม่มีตัวช่วยเล่นเข้ามาเกี่ยวแน่นอนนะครับทุกคนอ่าโอเคทีนี้เรามาลงสนามจริงกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็น footage ที่ผมอัดมาเนาะที่ผมไปเล่นมาแล้วแบบเออมันเป็นช็อตที่ผมเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับก็เอามาให้รับชมกันเพลินๆนะครับสำหรับ chiron เนี่ยตอนออกตัวไม่ต้องพูดถึงนะครับคือมันเร็วมากๆนะครับทุกคนเออถ้ายิ่งด่านไหนเป็นด่านทางตรงนี่โอ้โหแทบจะเป็นถิ่นของบูกติเลยก็ว่าได้นะแล้วก็ที่ผมชอบมากๆเลยนะของ chiron คันนี้นะครับก็คือตอนที่แบบเรา drift เข้าโค้งเนาะซึ่งมันออกตัวเร็วมากนะเพราะว่ารถคันนี้มันแรงนะพอเรา drift เข้าโค้งไปแม้ว่าเราจะ drift ช้า drift เอ่อออกโค้งช้าหรืออะไรก็ตามแหละนะครับด้วยความที่รถมันเร็วมากๆเนาะพอความเร็วมันตกจากการเข้าโค้งเนี่ยมันก็แบบรีบเร่งเครื่องขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับความเร็วก็กลับมาที่หนึ่งร้อยได้แล้วนะเอออันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันแบบดีมากๆเลยคือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับผมเวลาเข้าโค้งเนี่ยผมก็ยังแบบ drift ไหล drift เอ่อช้าอยู่เลยนะความเร็วตกอยู่เลยนะออกโค้งช้าอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น chiron นะครับมีเครื่องมือดีๆอย่าง chiron มันคอยช่วยอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้ข้อเสียที่แบบผมออกโค้งช้าเนาะ drift แล้วความเร็วตกอะไรเงี้ยข้อเสียตรงเนี้ยมันถูกแก้ไปในระดับหนึ่งนะเพราะว่าเรา drift ความเร็วตกปุ๊บแต่รถมันแรงไงมันก็แบบรีบเร่งขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแทบจะไม่เป็นปัญหาเลยตอนแบบ drift เข้าโค้งนะแล้วยิ่งเป็นทางตรงอะไรแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทุกคนโคตรเร็วเนาะสมชื่อเขานั่นแหละอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าคันนี้แบบทางตรงมันแรงจริงๆนะครับ
Let's go all out and race to the finish line. You are speed royalty, unrivaled.
โอเคทีนี้เรามาดูรอบที่สองกันนะครับทุกคนก็จะเป็นด่านอัมสเตอร์ดัมแบบ reverse เนาะซึ่งด่านนี้ที่ผมเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยคือผมอยากจะให้ดูข้อเสียของคันนี้นะซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือทีมงานเขาจะแก้อะไรหรือเปล่าเนาะแต่ว่าหลายๆคนที่ได้มาเล่นเนี่ยน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับก็คือตอนออกตัวนะครับผมเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีบางด่านนะที่อยู่ๆรถมันก็จะหักแบบหักเลยอ่ะเออหักเองนะครับทุกคนบางทีเราไม่ได้กดเลี้ยวมันก็จะหักเองเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือผมแตะนะ ผมแตะเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับตอนออกตัวเนี่ยมันก็เลยหักซ้ายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยปกติมันจะไม่ได้หักเยอะขนาดนี้นะครับผมแต่กับคันนี้บางทีเราแตะนิดเดียวเนี่ยคือมันแทบจะหักจนรถหมุนอยู่แล้วอ่ะเออผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียของคันนี้ณตอนนี้นะไม่รู้ว่าทีมงานเขาจะมีการแก้อะไรให้หรือเปล่าเนาะแต่ว่าหลายๆด่านเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนบางรอบหรือบางด่านเนี่ยผมไม่ได้กดเลี้ยวอะไรเลยนะเออเราไม่ได้กดทิศทางเลยเราปล่อยตรงไปเลยแต่รถมันเลี้ยวเองมันสะบัดเองตอนออกตัวนะครับทุกคนเอออันนี้ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นข้อเสียของ chiron ณตอนนี้นะหลายๆคนน่าจะเจอกันอยู่เนาะใครที่เจอเรื่องนี้บ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับทุกคนแล้วก็เท่าที่ทุกคนสังเกตดูนะตอนที่ผมขับเนี่ยเวลาที่แบบผมดิฟเข้า
Take your time, delay the handbrake when needed.
โค้งนะครับผม คือถ้ามันไม่ใช่โค้งที่หักจริงๆอ่ะเออหลอดตอน drift เนาะเกจสีแดงอ่ะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับทุกคนคือแบบมันไม่ค่อยถึงสีแดงเท่าไหร่นะถ้าเป็นคันอื่นเนี่ยเวลาผม drift นะครับแป๊บเดียวคือมันจะดีดขึ้นไปเป็นเกจแดงเลยนะครับทุกคนแต่ว่ากับ chiron เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเลี้ยงเกจได้ง่ายเนาะคือเรา drift ไปเนี่ยเกจมันจะไม่ค่อยขึ้นไปถึงสีแดงมากเท่าไหร่อันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลเนาะที่ผมบอกว่าเออมันเลี้ยวได้ดีนะ ครับทุกคนเพราะตอนเลี้ยวเนี่ยเกจมันไม่ค่อยตกขึ้นไปเป็นสีแดงเนาะความเร็วรถเราก็จะไม่ค่อยตกด้วยเอออันนี้ก็อาจจะเป็นที่ความชอบส่วนตัวของผมด้วยแหละไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบไหนนะแต่ว่าจากที่ผมลองขับดูเนี่ยคือมันเลี้ยวได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะแล้วก็การ
Countersteer right after a spin to
drift การอะไรแบบนี้มันรู้สึก smooth มากกว่ารถคันอื่นๆนะ
Countersteer immediately when you spin to stabilize the vehicle.
โอเค และอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สามนะครับ ซึ่งด่านนี้บอกเลยว่าเป็นด่านของ chiron เลยด่านไหนที่เป็นทางตรงเยอะๆนะครับทุกคนแทบจะเป็นถิ่นของ chiron เลยก็ว่าได้เนาะคือแซงยากมากนะ
Challenging my
ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอา chiron มาเล่นด้วยกันจริงๆ หรือว่าคนที่ขับ chiron เขาไม่ได้พลาดเองนะครับผม อันนี้คือเราพูดถึงกันแค่ อี ซี ยู ศูนย์เนาะเออเราจะไม่พูดถึงไปมากกว่านี้นะครับถ้า อี ซี ยู เยอะกว่านี้เนี่ยโอ้โหยังไงก็กินขาดเนาะอ่าอันนี้ก็ลองดูนะคือผมก็ไม่ได้ drift ดี drift สวยอะไรนะทุกคนมีพลาดบ้างเยอะบ้างเนาะปกตินั่นแหละเออแล้วก็ไลวิ่งเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีไลวิ่งดีๆด้วยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาฝึกนะทุกคนวันหนึ่งผมเข้ามาก็แค่มาทำ quest เนาะราย
When you spin, steer in the opposite direction.
วันให้มันครบนะครับผมเล่นลงแรงให้มันครบตามกำหนดอะไรแบบนี้ผมก็พักไปทำธุระอย่างอื่นแล้วนะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ฝึกไลวิ่งเท่าไหร่นะไลวิ่งก็เลยจะเป็นแบบวิ่งตามเส้นนะเออตามเส้นที่มันแนะนำแล้วมันแนะนำเส้นมายังไงผมก็วิ่งไปตามนั้นแหละนะก็เลยอาจจะไม่ได้มีไลวิ่งเทพๆไลวิ่งโหดๆให้ทุกคนดูนะครับผม
Countersteer immediately when you spin to stabilize the vehicle.
โอเค อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ของชมรมเนาะที่มีการแข่งในชมรมด้วยกันนะครับทุกคน อันนี้ผมเอามาให้ดูเพราะว่าผมเล่นพลาดนะตอนออกตัว ออกตัวมาปุ๊บเนี่ยผมหักออกไปนิดนึงนะครับ แล้วแบบมันเนี่ยมันปัดออกมาอย่างเงี้ยแล้วแบบผมรู้เลยว่ารถมันจะหมุนนะ ผมก็เลยกดรีนะครับทำให้ผมตกลงมาอยู่อันดับที่แปดเลยแบบหลังท้ายเลยนะครับทุกคน แต่ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนลองดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงต่อไปเนาะ คือผมบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ chiron เนี่ยผมแทบจะไม่มีโอกาสทำแบบนี้ได้เลยนะครับ คือจะไม่มีทางได้รับ moment แบบนี้แน่นอนนะ แต่เพราะมันคือ chiron นะครับผมเลยแบบมีโอกาสได้เจอ moment แบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เล่นเกมมาเนาะนี่นะครับทุกคนเมื่อกี้คันดำนะครับพลาดไปเนาะผมก็เลยขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าด่านนี้ทางตรงเยอะนะครับมันก็เลยแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะครับทุกคนอ่าเห็นไหมคือตอนนี้ก็เกือบแซงขึ้นมาแล้วแล้วก็ drift แซงขึ้นมาขึ้นเป็นอันดับที่หกนะครับผมและเจอทางตรงยาวๆแบบนี้โอ้โหไล่จี้ตูดขึ้นมานะครับแล้วก็แซงไปอีกสองคันแล้วทุกคนจากอันดับที่แปดนะบอกเลยว่าแบบโคตรโหดอ่ะเออทางตรงนี่คือแบบปีศาจจริงๆนะครับสำหรับ chiron คันนี้เนาะและก็ตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่สามได้แล้วนะครับผมจากที่แปดนะนี่นะครับ drift เข้าโค้งมาเห็นไหมมันแบบ drift เอ่อเขาเรียกว่า drift ดีนะครับแล้วก็ drift มันสวยกว่าคันอื่นอ่ะถ้าเป็นคันอื่นมันขึ้นเกรดแดงไปแล้วแล้วผมก็คงจะหักแบบเออมันออกตัวช้านะครับทุกคนเออแต่ว่า chiron เนี่ยไม่รู้แหละนะครับผมก็ยังวนๆกับคำเดิมนี่แหละว่ามันเลี้ยวดีนะเออยังยืนยันว่ามันเลี้ยวดีเนาะนี่นะครับเห็นไหม drift แบบโอ้โหไหลครับไหลยาวๆไหลยาวๆแล้วก็มีหักแดงนิดนึงและหักหน้ารถเข้ามานะครับทุกคนแล้วก็ตรงยาวนะคือจากที่แปดเนี่ยสามารถขึ้นมาที่สองได้นะครับผมคือมันแบบผมแทบจะไม่สามารถทำได้เลยนะถ้าเป็นรถคันอื่นคืออีกฝ่ายเนี่ยจะว่าเขาไม่ตึงก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับเขาก็ต้องเล่นดีในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้คือผมได้เปรียบได้มี moment แบบนี้เพราะ chiron ล้วนๆนะครับเพราะว่ารถมันดีก็เลยสามารถมี moment แบบนี้มาให้เห็นกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมคือจริงๆคลิปนี้อยากจะมาอวย chiron นั่นแหละเนาะคือมันดีอ่ะดีแทบจะทุกอย่างเลยนะสำหรับรถคันนี้แล้วก็เป็นรถที่แบบเล่นแล้วสนุกมากนะครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนาะก่อนหน้านี้ผมอวย Lambo เนาะ เอส วี เจ แม้ว่าจะมีคนบ่นว่าเออมันไม่ได้แรงมันไม่อะไรก็ตามเนาะแต่ผมก็ยังชอบ เอส วี เจ อยู่ดีแต่ว่าพอได้ chiron มาแล้วเนี่ยโอ้โห เอส วี เจ เนี่ยผมแทบจะไม่ได้แตะเลยนะถ้าไม่ได้เอาไปเก็บแต้ม rank นะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่ chiron อย่างเดียวนะคือมันขับสนุกนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ